วีดิทัศน์นี้เป็นการบันทึกเสียงแบบสนทนาและแนะนำเนื้อหาสาระสำคัญของหนังสือ เพื่อประกอบการศึกษาในรายวิชาประวัติศาสตร์ไทยก่อนสมัยใหม่ หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาประวัติศาสตร์เพื่อการสื่อสารสังคม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มิได้มีวัตถุประสงค์เพื่อการพาณิชย์ หากมีข้อผิดพลาดประการใด คณะผู้จัดทำขออภัยและน้อมรับคำติชมและคำแนะนำอันจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานวิชาด้านประวัติศาสตร์เพื่อการสื่อสารสังคม
ส่วนหนังสือที่ดิฉันจะแนะนำวันนี้คือ หนังสือที่เกี่ยวกับเมืองโบราณอาณาจักรสุโขทัย มีเนื้อหาที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
หนังสือเรื่องเมืองโบราณในอาณาจักรสุโขทัย ผู้แต่ง ศรีศักดิ์ วิลิภูดม ปีที่พิมพ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง สถานที่พิมพ์ กรุงเทพ สำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และอีกทั้งยังเป็นหนังสือนำชมโบราณสถาน โบราณวัตถุสมัยสุโขทัยในจังหวัดสุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก ที่น่าเชื่อถือและครบถ้วนเท่าที่มีในขณะนี้ หนังสือมีรูปเล่มสวยงาม น่าอ่าน พร้อมภาพสี แผนผัง ภาพจำลอง จำนวนมาก มีเนื้อหากระชับ เข้าใจง่าย ผู้เขียนเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้
และหนังสือที่จะแนะนำต่อไปคือ ไทยรบพม่า มีเนื้อหาที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
หนังสือไทยรบพม่า ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คูณ สองร้อยยี่สิบสอง คูณ สี่สิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งพันสี่สิบ กรัม พงศาวดารเรื่องไทยรบพม่า เป็นพระนิพนธ์ที่บรรยายเรื่องราวการสงครามตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยามาจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ โดยพระองค์ทรงรวบรวมข้อมูลการสงครามจากพงศาวดารหลายฉบับ อาทิพระราชพงศาวดารพม่า พระราชพงศาวดารไทย และจดหมายเหตุต่างๆ ทรงนำข้อมูลมาตรวจสอบเทียบกันใช้การอธิบายและเล่าเรื่องโดยใช้ภาษาที่อ่านเข้าใจง่าย พร้อมสอดแทรกบทวิเคราะห์ส่วนพระองค์ต่อเหตุการณ์ต่างๆ ไว้อย่างแตกฉาน ทรงเคารพประวัติศาสตร์ของทั้งสองชาติและวางพระองค์เป็นกลาง อีกทั้งทรงอธิบายเกร็ดความรู้แทรกไว้และย้ำเตือนผู้อ่านอยู่เสมอว่าสามารถคิดวิเคราะห์เหตุการณ์เองได้โดยไม่ต้องเชื่อพระองค์ทั้งหมด สารบัญ ภาคที่หนึ่ง การสงครามเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สงครามครั้งที่หนึ่ง คราวพม่าตีเมืองเชียงกราน สงครามครั้งที่สอง คราวสมเด็จพระสุริโยทัยขาดคอช้าง ปีวอก พุทธศักราช สองพันเก้ สิบเอ็ด สงครามครั้งที่สาม คราวรบกันด้วยเรื่องช้างเผือก ปีกุน พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหก
ภาคที่สอง การสงครามเมื่อครั้งกรุงธนบุรีเป็นราชธานี สงครามครั้งที่หนึ่ง คราวตีค่ายพม่าที่โพธิ์สามต้น ปีกุน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สงครามครั้งที่สอง คราวรบพม่าที่บางกุ้ง ปีกุน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ
สงครามครั้งที่สาม คราวพม่าตีหัวเมืองสวรรคโลก ปีขาล พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม ภาคที่สาม การสงครามเมื่อครั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี สงครามครั้งที่หนึ่ง คราวพม่ายกกองทัพมาห้าทาง ปีมะเซ็ง พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด สงครามครั้งที่สอง คราวรบพม่าที่ท่าดินแดง ปีมะเมีย พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า สงครามครั้งที่สาม คราวพม่าตีเมืองนครลำปางและป่าซาง ปีมะแม พุทธศักราช สองพันสามร้อย
หนังสือเล่มต่อไป ชื่อเรื่อง อารยธรรมไทย มีเนื้อหาที่น่าสนใจดังนี้
สาระในหนังสือเล่มนี้เริ่มตั้งแต่การให้ความหมายของคำ วัฒนธรรม อารยธรรม เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมตลอดจนวิวัฒนาการประวัติศาสตร์ของการใช้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำเหล่านี้ ซึ่งส่งผลต่อการที่สังคมจะเข้าใจและรับรู้พัฒนาการอารยธรรมและวัฒนธรรม แต่การผูกโยงความหมายของคำกับความเป็นชาติและเชื้อชาติไทย มีผลทำให้เรามองกระแสวิวัฒนาการของอารยธรรมวัฒนธรรมอย่างคับแคบอยู่ชั่วระยะหนึ่ง จนทำให้ดูเหมือนว่าอารยธรรมวัฒนธรรมเป็นผลรวมสมบูรณ์แบบหยุดนิ่งอยู่กับที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ และต้องเป็นหนึ่งเดียวมีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งเราทุกคนที่เป็นไทยในสังคมไทยต้องรักษาไว้เท่านั้น ทำให้เกิดวิกฤตทางความเข้าใจในปัจจุบันนี้ โลกเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงท่ามกลางกระแสโลกาภิวัตน์ เราสามารถเข้าใจอารยธรรมวัฒนธรรมที่เราทุกคนหยุดนิ่งไว้กับความสมบูรณ์แบบ ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นั้นหรือไม่อย่างไร เนื้อหาความเข้าใจเกี่ยวกับอารยธรรมวัฒนธรรมที่เสนอในนี้ก็คือผู้คนหลายกลุ่มเท่านั้น ในภาคพื้นสยามโบราณมีส่วนอย่างไรในการสร้างสรรค์วัฒนธรรมและชีวิตวัฒนธรรมของตนในแต่ละท้องถิ่นที่มีความต่างทั้งทางด้านวัฒนธรรมทางวัตถุและจิตใจ ความต่างเหล่านี้ได้ถูกหล่อหลอมให้เกิดการผสมผสานกลมกลืนผ่านภาษา ศาสนา และความเชื่อ จนที่สุดแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่งของอดีตเราได้เห็นกระแสอารยธรรมวัฒนธรรมสยามพัฒนาไปตามครรลองของพุทธศาสนา อารยธรรมสยามจึงมีพุทธศาสนาแก่นหลัก แต่ทั้งนี้มิได้ความหมายว่าลักษณะเช่นนี้จะคงตัวและหรือปฏิเสธรูปแบบอิทธิพลความคิดอื่นที่ส่งผลต่อกระแสวิวัฒนาการของอารยธรรมวัฒนธรรมสยาม ความแข็งของอารยธรรมวัฒนธรรมของสังคมใดก็ตามขึ้นอยู่กับพลังที่จะผสานกับความเปลี่ยนแปลงและแรงกดดันทางวัฒนธรรมจากภายในภายนอกสังคม ดังเช่นนี้อารยธรรมสยามได้พิสูจน์มาแล้วเท่านั้น การศึกษาเรื่องอารยธรรมวัฒนธรรมเป็นเรื่องใหม่ เท่าที่เป็นมานักวิชาการมักนำเรื่องนี้ไปผูกติดกับระเบียบวิธีการศึกษาของสาขาวิชาหนึ่งๆ โดยเฉพาะจนลืมไปว่าความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับอารยธรรมวัฒนธรรมนั้นเป็นองค์รวมไม่มีศาสตร์ไม่มีศาสตร์เฉพาะเกี่ยวกับเรื่องนี้ อารยธรรมวัฒนธรรมมิใช่สูตรสำเร็จที่เราสามารถหาคำตอบได้จากกฎต่างๆ ทางเคมีหรือฟิสิกส์ ไม่เหมือนกับการที่เราสามารถบอกสูตรโมเลกุลของน้ำบริสุทธิ์ได้ว่าคือ เอช ทู โอ ซึ่งเป็นสูตรตายตัว อารยธรรมมิใช่รูปแบบทางศิลปกรรม กฎเกณฑ์ทางวัฒทางภาษาวรรณคดี หรือแบบแผนอันอันตายอันตายตัวของการใช้ชีวิตอื่นใด แต่อารยธรรมวัฒนธรรมเป็นการรับรู้และการแสดงออกคนออกของคน เป็นสิ่งซึ่งแสดงออกถึงคุณภาพของคน ลักษณะทางอารยธรรมวัฒนธรรมที่เจริญเติบโต จึงเป็นผลมาจากความคิดผลผลของจิตใจและผลจากการกระทำจนกลายเป็นวิถีชีวิต ความคิดเป็นเรื่องของการเรียนรู้หรือประสบการณ์ที่ได้รับ การสั่งสมมา รูปแบบที่เห็นได้ชัดคือวัฒนธรรมทางการศึกษาและสังคม ต่อไปก็จิตใจเป็น ผลสัมฤทธิ์ทางความรู้และความจำ จนเกิดความรู้สึกและสติ รูปแบบที่เห็นได้คือ พฤติกรรมทางศาสนา จารีตประเพณี การแสดงออกทางความเชื่อ ต่อไปก็การกระทำ เป็นพฤติกรรมของมนุษย์และแสดงออกในรูปแบบต่างๆ เช่น วัฒนธรรมทางวัตถุและเทคโนโลยี ตามนัยนี้จะเห็นได้ว่าถ้าต้องการพัฒนาวัฒนธรรมก็ต้องพัฒนาคุณภาพของคนของคนนั้นเอง พัฒนาความคิดอันจะนำไปสู่สำนึกดีงามในจิตใจและส่งผลต่อการกระทำ แสดงออกด้วยวัฒนธรรมทางวัตถุรูปแบบต่างๆ เราไม่ควรติดกับรูปแบบและอนุรักษ์เฉพาะโบราณวัตถุสถาน อันเป็นผลมาจากการมีอารยธรรมหรือวัฒนธรรมของคนสังคมเท่านั้น แต่ต้องเข้าใจถึงที่มาแห่งพฤติกรรมการกระทำและการแสดงออกด้วย อารยธรรมและวัฒนธรรมมีความหมายที่ทดแทนกันได้ เพราะทั้งสองคำนี้เกี่ยวข้องกับ การประพฤติปฏิบัติการกระทำของคน อารยธรรมเป็นคำที่เกิดขึ้นก่อนคำว่าวัฒนธรรม ในสังคม เรา เราเริ่มรู้จักคำนี้ในสมัยรัชกาลที่สี่ มาจากคำภาษาอังกฤษ ว่า ซีวิไลซ์ คำนี้ใช้กันมาใช้กัน มากในสมัยรัชกาลที่ห้า และนิยมทับศัพท์ ความหมายเป็นทำนองมีความเสมอ ภาคเท่าเทียมและ ทันกับอารยธรรมประเทศ ความเป็นอารย ชนที่เสมอภาคทางปัญญา ทางทางปัญญา โดยเฉพาะมีอารย ทัดเทียมชาวยุโรป เพราะฉะนั้นคำนี้ในภาษาไทยจึงเกิดมาจากเงื่อนไขเฉพาะทางการเมืองและสังคมเวลานั้น โดยทั่วไปแล้วอารยธรรมเป็นวิถีชีวิต ซึ่งเป็นเครื่องแบ่ง ชี้ความมีอารยธรรมของชุมชนสังคมหนึ่ง ว่าได้เปลี่ยนสภาพชีวิต ความเป็นอยู่อย่างมีวัฒนธรรมของคนเมือง มีการจัดระบบการใช้ชีวิตไม่ขึ้นอยู่กับธรรมชาติเพียงอย่างเดียว องค์ประกอบสำคัญคือ นวัตกรรมและเทคโนโลยีจึงดูเหมือนว่าอารยธรรมนั้นห่างไกลธรรมชาติมาก ต้องอาศัยเทคโนโลยีและการ คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ แต่อารยธรรมเนี่ย ได้ปฏิเสธว่าความมีอารยธรรมของมนุษย์ขึ้นอยู่กับความงามและจิตใจด้วย และ ลักษณะส่วนนี้ของมนุษย์ อิงอยู่กับธรรมชาติเป็นสำคัญ
เราเห็นได้ว่าการอนุรักษ์และสร้างสรรค์สิ่งก่อสร้างทางวัตถุอันเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมทางศิลปะนั้น ไร้ความหมายสิ้นเชิงถ้ารักษาไว้แต่เพียงรูปแบบของก้อนอิฐ ก้อนหิน และแบบแผนทางศิลปะ โดยไม่เข้าใจถึงความงามอันเกิดจากจิตใจของผู้สร้างสรรค์ ตลอดจนการรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติให้สัมพันธ์กัน ให้ก้อนอิฐและก้อนหินนั้นสื่อความหมายกับอดีตได้
ในนี้ พัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นใหม่จึงควรถูกนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์เพื่อการอนุรักษ์ทั้งกระบวนการด้วย วัฒนธรรมปัจจุบันเป็นคำที่แบกภาระหนักที่สุดในในสังคมของผู้ใช้ภาษาไทย วัฒนธรรมเป็นคำที่เกิดขึ้น ภายหลัง การเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ถอดความหมายของคำภาษา อังกฤษ Culture ว่าพฤติกรรม คือ พฤติกรรมที่ชอบธรรมของมนุษย์โดยรวมภายหลังเรียกคำนี้กันใหม่ว่า วัฒนธรรม วัฒนธรรมก็เป็นเครื่องหมายบ่งถึงความเจริญของมนุษย์ไม่ต่างจากอารยธรรม
หนังสือเล่มต่อไป ประวัติศาสตร์ไทย ฉบับสังเขป มีเนื้อหาที่น่าสนใจดังนี้
ประชากรของประเทศไทยสมัยใหม่นั้น มีความหลากหลายเช่นเดียวกับชาติอื่นๆ คือ มีทุกรูปแบบ รูปร่าง และทุกขนาด ทั้งผิวพรรณ ทั้งลักษณะ และก็มีทั้งที่เป็นชาวไร่ชาวนา เป็นนักทำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เป็นทหาร เป็นพนักงานขับรถ เป็นพ่อค้าแม่ค้า เป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษา เป็นเจ้าเป็นนายกับเป็นพระสงฆ์ ทั้งหลายทั้งปวงนี้เรียกตนเองว่า คนไทย และก็จะนิยามคำว่าไทยในแง่ของการเมืองการปกครองคือ ไทยที่เป็นพลเมืองของประเทศไทย เป็นข้าราชการ บริพารของพระมหากษัตริย์ไทย คำคำนี้อาจมีความหมายทางด้านวัฒนธรรมและภาษาศาสตร์ ที่ว่าไทยก็คือคนที่พูดภาษาไทย และเป็นผู้ที่ร่วมอยู่ในวัฒนธรรมไทย แต่อย่างไรก็ตามอัตลักษณ์ไทยกับองค์ประกอบทางการเมือง วัฒนธรรม และภาษา ต้องใช้เวลายาวนานหลายศตวรรษที่จะพัฒนาขึ้นมาได้ และสิ่งที่พลเมืองสมัยใหม่นี้อ้างว่าเป็นไทยนั้นก็เพิ่งมีขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรีนา อาเกะ
ดิฉัน นางสาวสีตีปาตีเมาะห์ ดือราแม
นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง หลักสูตรศิลปศาสตรบัณฑิต สาขาประวัติศาสตร์เพื่อการสื่อสารสังคม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ขอจบการนำเสนอพอดแคสต์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ